ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน สวัสดี ยามเย็น ยามเย็นๆนะฮะ วันนี้มาในลุคของ พี่แอดนะครับ บางทีได้ทำสิ่งที่เราชอบมันก็ รู้สึกดีนะครับ มันช่วยได้นะครับ มันช่วยได้หลายอย่าง ช่วยได้หลายๆเรื่องนะฮะ การสร้างความสุขแบบง่ายๆนะครับ สร้างความ เหมือนที่ตั้ง topic ไว้วันนี้ก็คือว่าเรื่องของการสร้างความมั่นใจนะ เรื่องของการสร้างความมั่นใจที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ มันมีวิธีการสร้างอยู่นะฮะ มันมีวิธีการสร้างอยู่ว่า ทำยังไงให้เรา มั่นใจในตัวเอง มากขึ้นนะครับ ทำยังไงตัว เราจะไม่เป็นคนตัวเล็กๆรีบๆนะครับ ขี้เกรงอกเกรงใจแบบนี้ นะ มันก็มีวิธีของมันอยู่นะครับ มันก็มีวิธีการของมันอยู่ และจริงๆแล้ววิธีมันค่อนข้างจะง่ายนะครับ ง่ายง่ายมากเลยแหละ ง่ายมากเลยแหละ ที่เรา เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าที่เราไม่สบายอกสบายใจอยู่ทุกวันเนี้ย มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่า เรา ไปตามความคิดของเรา เป็นเพราะความคิดของเราเองนะฮะ หลักๆเลยก็คือเป็นเรื่องของความคิดของเราเองที่ทำให้เราไม่สบายใจ